สวัสดีครับ part นี้ก็จะเป็นในส่วนของการสอนเพิ่มห้องพักให้กับโรงแรมที่เราเพิ่มไปใน part ที่แล้วนะฮะ ก่อนอื่นต้องเข้าระบบก่อนนะครับผม เมื่อทำการเข้าระบบมาเรียบร้อยนะฮะให้ไปที่ Room Manager นะครับผม จากนั้นกดปุ่ม Add New นะฮะ เลือกโรงแรมนะครับผมกรณีมี1โรงแรม มันจะโชว์มันจะเลือกให้โดยอัตโนมัตินะครับผม ส่วนประเภทของห้องนี้ให้เราใส่เป็นชื่อห้องเข้าไปนะครับผม เช่น ห้องเตียงคู่เตียงเดี่ยวหรือว่า ทั้งเตียงคู่ทั้งเตียงเดี่ยวอะไรพวกนี้นะฮะ อย่างตัวนี้ผมขอใส่เป็น Test Room 1นะฮะ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ ถ้าปกติแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้ากดตรง Advanced ตรงนี้ ก็จะโชว์รายละเอียด ส่วนของการเขียนรายละเอียดแบบเต็มขึ้นมานะฮะเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้ เมื่อพิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งรายละเอียดของเรานะครับเราสามารถใส่สีตัวอักษรเน้นตัวหนาใส่ข้อความตัวใหญ่ได้นะฮะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วเราอยากดูว่า หน้านี้จะเป็นยังไงนะครับสามารถกด preview ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะออกมาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม ประมาณนี้ เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนกันต่อไปนะ ขั้นตอนต่อไป ก็จะมากรอกว่า ในห้องพักของเรานั้นสามารถใส่ผู้ใหญ่ได้กี่คนใส่เด็กได้กี่คนนะฮะ ในที่นี้ของผมใส่ได้2คนนะครับ ส่วนเด็กนั้น เป็น0นะครับผม จำนวนห้องพักในโรงแรมของเรานะครับที่เราจะเอามาลงขายในระบบของ incometrip มีกี่ห้องนะฮะ เช่นของผมมีสักประมาณ5ห้องก็แล้วกันนะฮะ มี5ห้องแล้วห้องนั้นมีเตียง1เตียงนะฮะ มีห้องน้ำ1ห้อง ความกว้างของห้องเป็น30 x 30นะฮะ ส่วนราคาเริ่มต้นนั้น เป็นอยู่ที่400 บาทต่อคืน ราคาเตียงเสริม อยู่ที่100 บาท อะไรพวกนี้นะฮะ จำนวนเตียงเสริมสูงสุดนะครับผมถ้าห้องไม่กว้างมากเราใส่ไปแค่1เตียงก็ได้นะครับแต่ถ้าห้องกว้างกว่านี้สามารถใส่เป็น2เตียง3เตียงได้นะฮะ ในที่นี้ห้องผมไม่กว้างมากก็ใส่เป็น1เตียงนะฮะ ในส่วนของออเดอร์ตรงนี้เป็นการเรียงลำดับที่เราจะเอามาแสดงผล ในหน้าโรงแรมของเรานะฮะ ออเดอร์ตรงนี้หากใส่เป็น0มันจะเรียงให้ตามชื่อนะครับผม หากใส่เป็น1มันก็จะเรียงลำดับตามเลขนะครับผมตามเลขที่เราใส่ไป ส่วน Active ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการเปิดใช้งานห้องพักนี้หรือไม่ หากเราไม่ติ๊ก ห้องพักนี้ก็จะไม่ถูกนำไปประมวลผลในระบบนะครับผม ในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของห้องพัก เราสามารถใส่เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีในห้องพักนั้นๆไป เสร็จแล้วตรงส่วนของรูปภาพนะครับผม ตรงไอคอน Image หมายถึงภาพปกนะครับผม ภาพปกนี้สามารถใส่ได้ไม่เกิน 100 กิโลไบต์นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขอเลือกภาพที่ผมเตรียมไว้นะฮะ ตรงนี้ผมใช้ภาพขนาด 250 คูณ 160 ขนาด 49 กิโลไบต์นะฮะ จากนั้นผมก็เลือกภาพอื่นๆต่อไปนะฮะ ในภาพตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ให้ครบทั้ง 6 ทั้ง 5 ภาพก็ได้นะฮะ สามารถใส่แค่ 1 ภาพ 2 ภาพก็ได้ เมื่อทำการกรอกรายละเอียดครบทุกอย่างแล้ว ให้ท่านทำการกดปุ่มสร้างนะครับผม เมื่อสร้างเสร็จแล้วท่านก็จะเห็นข้อความบอกว่า ได้เพิ่มห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนห้องพักที่เพิ่มนั้นก็จะมาโชว์ในระบบของเรา ในส่วนของ part นี้ก็ขอจบ การอธิบายการเพิ่มห้องพักให้กับโรงแรมเพียงเท่านี้นะฮะ ใน part หน้าเราก็จะมาดูในส่วนของการตั้งราคาตามฤดูกาลนะครับผม ช่วง High Season Low Season นะครับผม part นี้ก็สวัสดีครับ